เรียนท่านคณะกรรมการ <coughs> กับผมนาย jirathip woranuch นะครับตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ ผมสอนอยู่โรงเรียนบ้านแม่สดิษหลวงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง ก็ผมสอนในวิชาการงานอาชีพนะในระดับมัธยมศึกษาปีที่สอง จำนวนจำนวนสี่ห้องมีนักเรียนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยหกสิบแปดคน ซึ่งในสภาพปัญหาของการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะฮะในหัวข้องานช่าง มันก็จะมีปัญหาก็คือนักเรียนขาดความสนใจในการเรียนรู้ ในข้อที่สองก็คือ ขาดความตระหนักหรือคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัย ข้อที่สามก็คือไม่มีทักษะความรู้พื้นฐานในการลงมือปฏิบัติจริงด้านวงจรไฟฟ้าและการใช้เครื่องมือทางด้านไฟฟ้า ในช่วง ในช่วงระบาดของโรคโควิดนักเรียนก็จะเรียนออนไลน์ซะส่วนใหญ่ จึงจะไม่ได้เห็นหรือจับต้องของจริงไม่เคยลงปฏิบัติเลย สำหรับหัวข้อในการแก้ปัญหา นะฮะหรือแรงบันดาลใจ ผมก็ได้ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันเองนะครับโดยกลุ่มละ สี่ถึงห้า คน สอนในลักษณะของ ความ แรงจูงใจทางด้านด้านด้านบวกนะครับโดยสอนวงจรไฟฟ้าเบื้องต้นก่อน นะแล้วก็เน้นการลงมือปฏิบัติของจริงเลยนะครับแล้วก็ให้พอเรียนจบแล้วในหัวข้อบางหัวข้อก็จะให้นักเรียนส่งตัวแทนกลุ่มมาสรุป นะสรุปความรู้ที่ได้ไป โดยกลุ่มที่มาออกมาลำดับแรกๆหรือออกมาก่อนนั้นก็จะได้คะแนนเยอะกว่าเขานะฮะในกลุ่มนั้นก็จะได้คะแนนเยอะ กลุ่มท้ายๆก็ได้คะแนนลดหลั่นลงมา <coughs> คะแนน คะแนนนี้ก็จะจะมีรางวีรางวัลให้นะครับในบางครั้งก็จะแข่งกันตอบคำถามในบางหัวข้อนะซึ่งกลุ่มไหนตอบได้เร็วนะฮะตอบได้เร็วและถูกต้องก็จะมีคะแนนสะสมไว้นะครับผมก็จะตั้งรางวัลเป็นขนมในช่วงที่จะจบภาคการเรียนนะฮะ ก็ใช้แรงจูงใจทางด้านบวก ในการแก้ปัญหาทั้งนี้ก็ผมได้พยายามเน้นเน้นของจริงแล้วก็เพื่อให้นักเรียนได้นำความรู้ประสบการณ์ไปใช้ได้จริงนะครับโดยหัวข้อเรื่อง <coughs> การเปลี่ยนหรือซ่อมแซมหลอดไฟฟ้า ที่บ้านของนักเรียนเองก็จะได้ไปใช้จริงนะขั้นขั้นแรกก็สอนความปลอดภัยก่อนเลยครับเน้นความปลอดภัยเลย ที่สอนก็ <coughs> ในขั้นที่สองก็จะสอนวงจรไฟฟ้าพื้นฐาน นะ สามก็จะสอน <coughs> วงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์เบื้องต้นนะฮะในการที่เราจะเปลี่ยนจากฟลูออเรสเซนต์เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับซึ่งจะประหยัดไฟแล้วก็ใช้งานได้นานกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ของหลอดไฟ ซึ่งผลจากการจัดการเรียนรู้นะฮะ นักเรียนจะให้ความสนใจกันอย่างมากแล้วก็มีความสนุกสนานในการแข่งกันตอบคำถามสรุปบทเรียนนะฮะหรือแข่งกัน แข่งกันที่อยากอยากจะลงมือปฏิบัติจริงนะฮะ แล้วก็นักเรียนก็ได้ เอ่อได้เห็นแล้วก็ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยว่ามันอันตรายถึงชีวิตนะฮะรวมทั้งนำไปใช้ในชีวิตจริงที่บ้านของนักเรียนเองได้เลยนะครับ ผมก็จบ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ